ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. กันฮัมดุลิลละนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในเรื่องของอิฮยาอุลมาวาต การฟื้นฟูแผ่นดินที่รกร้าง ซึ่งเงื่อนไขมีสองเงื่อนไข ประการที่หนึ่งนะครับถ้าประเทศนั้นเป็นประเทศมุสลิมนะผู้ที่ฟื้นฟู นะแผ่นดินนั้นจะต้องเป็นมุสลิมเงื่อนไขชะรัตของมันจะต้องเป็นมุสลิม นะ ไม่ว่าอิหม่ามซุลตอนกษัตริย์จะอนุญาตหรือไม่ก็ตามนะครับถ้าที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินที่รกร้างไม่มีเจ้าของ กับมุสลิมผู้นั้นก็สามารถที่จะไปฟื้นฟูที่ดินตรงนั้นได้เลย ยกเว้นว่า ที่ดินพื้นนั้นมันมีฮัก มันมีสิทธิอยู่ก่อนแล้วไม่ใช่ของใครแต่มันมีฮักอยู่ก่อนแล้ว ยกตัวอย่างว่าอิหม่ามผู้นำซุลตอนกษัตริย์ ได้สงวนที่ดินนั้นเอาไว้ ดังนั้นถ้าก็ฟื้นฟูที่ดินตรงนั้นก็ไม่สามารถครอบครองได้เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากอิหม่ามเสียก่อน เงื่อนไขที่สองก็คือแผ่นดินนั้นจะต้องเป็นแผ่นดินที่อิสระไม่มีเจ้าของมาก่อน หมายความว่าอย่างไร นะหมายความว่าถ้าหากว่าแผ่นดินนั้นมันรกร้างแต่มันเคยเป็นมีเจ้าของมาก่อน มันเคยมีเจ้าของมาก่อน ดังนั้นแผ่นดินนั้นก็เป็นของเจ้าของนั่นแหละถ้าเรารู้ว่าเจ้าของนั้นคือใคร นะแผ่นดินนั้นก็เป็นของเจ้าของนั่นแหละเป็นเจ้าของโฉนดนั่นแหละ ซึ่งไม่ว่าตอนนี้นะตอนนี้แผ่นดินนั้นคือเป็นดินว่างเปล่า มีแต่ป่ารกร้างไม่มีใครทำอะไรเลย แต่กรรมสิทธิ์ในที่ดินก็ยังคงเป็นเจ้าของเดิมนั่นแหละ ถ้าเจ้าของเดิมไม่มีแล้วตายไปแล้วก็ยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของลูกหลานทายาทของคนคนนั้น วันนี้ทีนี้ฟะอิลลัมยุรฟมาลิกุฮู อันนั้นถ้ารู้ว่าเจ้าของคือใครเราก็ตัดสินได้เลยว่าเจ้า แผ่นดินนั้นคือเป็นของคนคนนั้นเราจะไปฟื้นฟูที่ดินตรงนั้นโดยที่ว่า อีให้แผ่นดินนั้นเป็นของเรานั้นคือไม่สามารถทำได้ ตามที่มุสลิมได้บอกว่าวะลายุมัลละกุฮาซัลคอรับบิลอิฮยา ไม่สามารถที่จะครอบครองแผ่นดินรกร้างนั้นได้ด้วยกับการฟื้นฟู แต่ถ้าหากว่าไม่รู้เจ้าของ ทีนี้ปัญหาถ้าว่าไม่รู้ว่าเจ้าของคือใคร ฟะอิลลัมยุรฟมาลิกุฮู ถ้าหากว่าไม่รู้ว่าเจ้าคือใคร วัลอิมาเราะตุ อิสลามียะห์ โดยที่ร่องรอย เราแปลว่าร่องรอยกันอะไรกันนะร่องรอยการฟื้นฟูนั้นมันเป็นในรูปแบบอิสลาม เทดินนั้นตรงนั้นเป็นเทดินรกร้าง เรารู้แล้วว่าเคยมีเจ้ามาก่อน ซึ่งพอแล่สภาพของพื้นที่นั้น เอ้ยมันน่าจะเป็นแบบอิสลามมันน่าจะเคยมีคนมุสลิมมาอยู่ตรงนี้ ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมติว่ามีบ้านร้างที่อยู่ในป่าลึกๆพอเราเข้าไปเช็คเลยนั้นมันมี อายะกุซีติดอยู่สมมตินะ มีอายะกุซีติดอยู่หรือว่าอาจจะมีโครงสร้างอะไรสักอย่างที่เละแล้วนี่มันน่าเหมือนมัสยิด แต่ตอนนี้รกร้างไปแล้วไม่มีแล้ว รกร้างเลยซึ่งไม่รู้ด้วยว่าเจ้าของคือใครถ้ารู้เจ้าของคือใครก็แสดงว่าเป็นของเจ้าของแต่นี่ไม่รู้ว่าเจ้าของคือใครแต่เล่ร่องรอยการก่อสร้าง การพัฒนาที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นแบบอิสลามียะห์มันเป็นแบบอิสลาม ซึ่งทรัพย์สินบันนี้จะเข้าค่ายแบบนี้เราเลยนะฟะฮาซัลมะมูรุ ดังนั้นสิ่งที่ถูกพัฒนานี่แผ่นดินที่ถูกพัฒนาที่มันร้างไปแล้วนั่นนะ ถือเป็นมาลุนดออีออน ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่สูญหายไป เข้าใจไหมตรงนี้ ถ้าไม่รู้ว่าเจ้าของคือใครแต่ร่องรอยการพัฒนา เป็นร่องรอยแบบอิสลาม ดังนั้นสิ่งที่ถูกพัฒนานั้นถือเป็นทรัพย์สินที่หายไป นับว่าเป็นทรัพย์สินที่สูญ เหมือนของที่หายไปซึ่งไปพบกลางทาง นะ ดังนั้น ทรัพย์สินแบบนี้นั่นคือต้องมอบให้กับผู้นำอัมรูฮูลีเราะยินอิหม่ามหมายถึงภารกิจของมันภารกิจของทรัพย์สินนี้นี่ มุฟาวะดุนตักดีรบันนั้นมุฟาวะดุนลีเราะยินอิหม่ามถูกมอบหมายให้เป็น เขาเรียกว่าตามวิจารณญาณของอิหม่ามผู้นำ มอบหมายตามความคิดเห็นเลยอะไรไงเราะยนนี่คือตามความคิดเห็นของอิหม่าม ตามความคิดเห็นของซุลตอนอิหม่ามตัวนี้ก็ไม่ใช่อิหม่ามประจำมัสยิดนะ อิหม่ามในที่นี้คือซุลตอนกษัตริย์ แต่ว่า ในพื้นที่ก็เรามีกษัตริย์ ปกครองแบบอิสลามนะ แต่ทรัพย์สินนี้นี่ถือเป็นทรัพย์สินที่สูญหาย ซึ่งอีทำเรื่องมันก็คือแล้วแต่ ศาสนาหรือว่าแล้วแต่ความคิดของอิหม่าม ในด้านไหนครับฟีฮิบซิฮิแล้วแต่ความคิดของอิหม่ามในด้านการที่จะเก็บรักษามันไว้ คือเก็บรักษามันไว้อย่าให้ใครมายุ่ง ไม่ให้ใครมาบูรณะ เอาใบฮีหรือว่าค่ายมันไปเลย แต่อิหม่ามสามารถทำได้นะให้อิหม่ามนั้นค่ายไป แล้วก็ให้รักษาได้ไว้ว่าฮิบซิซามานิฮิเก็บราคาของมันรักษาราคาของมันไว้เบี้ยที่ได้จาก การขายนั่นก็คือให้อิหม่าม ดูแล จนกว่าจะมีผู้มาอ้างตัวเป็นเจ้าของ จนกว่าจะพบเจ้าของแล้วไงเนาะ เมื่อพบเจ้าของแล้วก็อิหม่ามก็คืนเงินนั้นให้รับกับ เจ้าของของมัน แล้วแต่อิหม่ามตรงนี้นะแล้วแต่สุลต่านแล้วแต่กษัตริย์ นะจะเก็บรักษามันไว้เฉยๆโดยที่ไม่ขายหรือว่าจะขายแล้วก็เก็บราคาของมันไว้จนกระทั่งว่า เจ้าของปรากฏตัวมา แล้วก็คืนเงินนะให้กับเจ้าของของมัน เราแลกข้างในสักนิดนะแลกข้างในสักนิด กอลูฮู กอลูฮูอัมรุฮู ลิรอยินอิมามฟีฮิบซิฮิ ไอบิลาบัยอินโดยที่ไม่ขาย เอาบัยฮิวะฮิบซิซะมานิฮิ นะหรือว่าขายไปแล้วก็เก็บราคาของมันเอาไว้เก็บเงินที่ขายได้จากการขายนั้นเอาไว้ อิลาซุฮูริมาลิกิฮิจนกระทั่งว่าปรากฏเจ้าของของมัน สองทางเลือกนะ เก็บไว้ จนกว่าเจ้าของมันมา หรือว่าขาย เก็บรักษาเงินของมันไว้ เงินที่ขายได้จนกระทั่งว่าปรากฏตัวจนกระทั่งว่าเจ้าของปรากฏตัว แต่ยังมีอีกทางเลือกเลยนะมุสลิมไม่ได้กล่าวชาระห์ไม่ได้กล่าวมุสลิมไม่ได้กล่าวนะแต่ในฮาชียะห์นี่จะกล่าวไว้ตรงนี้ มุสลิมบอกว่าวะบากียะคอสละตุน ซาลิซะ ยังคงเหลือประการที่สาม วะฮียะนั่นก็คืออิกติรอดุฮุอะลาบัยติลมาล นั่นก็คือ ให้บัยตุล มานนั้นยืมไปก่อน แล้วก็ถ้ามีความจำเป็นนะ ก็แสดงว่าเก็บไว้ที่บัยตุลมานแล้วก็ถ้าหากความบัยตุลมาน ทรัพย์สินส่วนกลางมีความจำเป็นที่จะจัดการในเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็สามารถจัดการได้จนกระทั่งว่าเจ้าของมันปรากฏตัว เมื่อเจ้าของปรากฏตัวแสดงว่าบัยตุลมานก็คืนทรัพย์สินอันนั้น ให้กับเจ้าของมัน เข้าใจนะ เอาเราเล่นครับเลยต่อไปเลยว่าฮาซากุลลุฮูอินรจาซุฮูรุมาลิกซุฮูร มาลิกิฮิ แต่กล่าวมาเลยทางวัดนี้แต่ว่าให้เก็บไว้แล้วก็รอจนกระทั่งว่าเจ้าของปรากฏตัวหรือว่าขายไปแล้วก็ อิหมัมรักษาเอาไว้ ไอ้ราคานั้นเบี้ยที่ขายได้จนกระทั่งว่า เจ้าของปรากฏตัวหรือว่าเอาไปไว้ที่บัยตุลมานให้บัยตุลมานบริหารจัดการตรงนั้น จนกว่า เจ้าของปรากฏตัวเมื่อเจ้าของปรากฏตัวก็คืนรับให้ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นอินรอจาซุฮูรมาลิกิฮิถ้าหากว่าซุลตอนนั้นหวังว่าเจ้าของนั้นจะปรากฏตัวเลย อินรอจายะนี่สุลต่านหรือว่าอิหม่าม ถ้าหากว่าผู้นำกษัตริย์ยังมีความหวังว่า เจ้าของน่าจะมาปรากฏตัวเลยก่อนน่าจะมีคนที่มาเรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้ แต่ถ้าหากว่านานจนกระทั่งว่ามันหมดหวังแล้วน่าจะไม่มีใครเลยมาแสดงตัวนี้ ฟะอินอายิซามินซุฮูริฮิ ดังนั้นถ้าหากว่าอิหม่ามนั้นหมดหวังแล้ว จากการปรากฏตัวของเจ้าของ ที่ดินตรงนี้นี่ ฟะฮุวะ มิลกุลลิบัยติลมาดังนั้นมันถือเป็นกรรมสิทธิ์ ให้กับบัยตุลมาลเลย ทรัพย์สินนี้ถือเป็นกรรมสิทธิ์ของบัยตุลมาล ยะตะศรรฟุ ฟีฮิลอิมามุกัยฟะยะชา ให้อิหม่ามนั้นบริหารจัดการในทรัพย์สินนี้ตามที่อิหม่ามต้องการ อิหม่ามปรารถนาอีทำอะไรก็สามารถทำได้ อีแบงจะสร้างให้คนมา พัฒนาฟื้นฟูก็ได้ นะหรือว่าเอาเป็นทรัพย์สินส่วนกลางพัฒนา ให้มันเป็นประโยชน์ของกลางก็ได้แล้วแต่อิหม่าม เอาหมดไปตรงนั้น ต่อไปนะครับว่าอินกานัลมะมูรุจาฮิลียันถ้าหากว่าสิ่งที่ถูกพัฒนาในที่ดินที่มันรกร้างนี่เด้อนะก็ที่เคยถูกพัฒนามาแล้วมันเป็นรูปแบบจาฮิลียะห์ ก็คือก่อนหน้าที่อิสลามเกิดสมมตินะ ก่อนหน้าที่อิสลามเกิดเลย เล่ลักษณะแล้ว ก็เล่อุตส่าห์มันไม่รู้วัฒนธรรม สมัยไหนนะหน้าตาประเทศไทยก็ เล่ลักษณะอาคาร ก้อนอิฐก้อนหินได้หน้าว่าสมัยธรวดี หน้าว่าสมัยตามปนลิง นะสมัยโคมโบราณนู่นอะไรแบบนู้น ใช่ไหม มันเป็นญาฮิลียะห์นะคือมันไม่ใช่แบบอิสลาม ดังนั้นแผ่นดินพื้นนั้นเป็นแบบมุลลิกะบิลอิฮยา คือสามารถที่จะเข้ามาครอบครองได้ด้วยกับการฟื้นฟู ตรงแรกนะแต่ว่ามันเป็นรูปแบบอิสลาม ก็ถือเป็นทรัพย์สินที่ว่าดอเอะเป็นทรัพย์สินที่ สุนัยนะเรื่องของมันคือหมออิหม่ามจัดการ แต่ถ้าหากว่ารูปแบบการฟื้นฟูร่องรอยของมันนั้นเป็นรูปแบบญาฮิลียะห์ ก็สามารถที่จะเข้าไปฟื้นฟูได้โดยกับการสามารถที่เข้าไปครอบครองได้โดยกับการที่เราไปฟื้นฟูที่ดินตรงนั้น เอาเราเลยต่อไปนะครับวาซิฟะตุลอิฮยาลักษณะของการฟื้นฟูที่ดินนี้ทำปันปรือ มุสลิมกล่าวว่าวาซิฟะตุลอิฮยาลักษณะของการอิฮยาลักษณะของการฟื้นฟูนี่มากานะฟิลอาบะฟิลอาดะติ อิมาเราะตันลิลมุฮยา ก็คือสิ่งที่ว่าตามอาดัตแล้วนั้นตามอาดัตตามธรรมเนียมปฏิบัติในพื้นที่นั้นๆนั้น นับว่ามันนั้นเป็นอิมาเราะตันเป็นการสร้างความเจริญสร้างเป็นการเข้ามาพัฒนาลิลมุฮยากับแผ่นดินที่ถูกฟื้นฟูลิลอาร์ดิลมุฮยานะ กับแผ่นดินที่ถูกฟื้นฟูถ้าว่าตามอาดัตมันถือว่าเป็นการฟื้นฟูที่ดินแล้ว เป็นการเข้ามาสร้างความเจริญให้กับที่ดินตรงนั้นแล้วก็ถือว่า เอาตามนั้นนะเอาอาดัดเป็นเกณฑ์แล้วไงให้เราเลยที่อาดัด พื้นที่นั้นเป็นเกณฑ์ ซึ่ง เมื่อเราแลอาดัดเป็นเกณฑ์นี่ถ้าหากว่าเป้าหมายในการฟื้นฟูนั้นมันมีความต่างกันนะรูปแบบในการฟื้นฟูก็จะแตกต่างกัน เข้าใจไหม ถ้าเราฟื้นฟูที่ดินตรงนี้ต้องการทำสวนมันก็รูปแบบในการฟื้นฟูก็จะอีกแบบนึงถ้าเราต้องการทำเป็นที่อยู่อาศัย มันก็จะรูปแบบของการฟื้นฟูที่ดินก็จะเป็นอีกแบบนึงถ้าเราการทำไร่เราต้องการเลี้ยงสัตว์ รูปแบบของการฟื้นฟูที่ดินก็จะแตกต่างกัน แล้วแต่อาดัดของพื้นที่นะมุสลิมบอกว่าวะยัคตลิฟุฮาซา และ จะมีความแตกต่างอันนี้หมายถึงฮาซัลอิฮยา บิคติลาฟิลกรดีด้วยสาเหตุความแตกต่างของเป้าหมายด้วย อัลลซียักซิดูฮุอัลมุฮยีแต่ได้มีความต้องการมีการแต่ได้มุ่งประสงค์กับมันกับเป้าหมายนั้นโดยผู้ฟื้นฟู ถ้าผู้ฟื้นฟูต้องการทำนั้นทำนี้รูปแบบวิธีการ ของการฟื้นฟูนั้นก็จะมีความแตกต่างกัน อารอเล่นะครับฟะอินอาราดัลมุฮยีอิฮยาอัลมาวาติมัสกานัน ถ้าหากว่า ผู้ที่ทำการฟื้นฟูที่ดินนั้นต้องการทำที่ดินนั้นให้กลายเป็นที่อยู่อาศัยให้กลายเป็นที่พัก อุชตุริตอฟีฮิตะฮวีตุลบุกอะ บิบินาอิฮีตอนิฮา บิมาจรัตฟีฮิอาดะตุซาลิกัลมะกาน ดังนั้นทุกวางเงื่อนไขเช่นกันเดี๋ยวทุกวางเงื่อนไขในมัน ไม่ถึงในไรครับ ฟีฮิฟีอิฮยาอินมาวาติมัสกานัน ในการฟื้นฟูที่ดินแต่ว่ารกร้างให้กลายเป็นบ้านให้กลายเป็นที่อาศัย จำเป็นจะต้องตะฮวีลุลบุกอะ จะต้องทำรั้วกับบุกอะบุกอะนี่ไม่ถึงแผ่นดิน แผ่นดินที่เราทำนะตรงนั้นเราต้องทำรั้ว ต้องล้อมนะต้องล้อมแปลว่านั่นนะตะฮวีลุลมาต้องล้อมล้อมด้วยอะไรบิบินะอิฮีตอนิฮะ ด้วยการสร้างรั้ว จะต้องล้อมพื้นแผ่นดินนั้น บิบินะอิฮีตอนิฮะ ด้วยการสร้างรั้วของมัน สร้างรั้วนั้นสร้างแบบไหนต้องสร้างให้แข็งแรงแป๊กๆหรือว่าต้องสร้างพอประมาณ มุสลิมบอกว่าบิมาจรัตบิฮิอาดะตุซาลิกัลมะกาน ด้วยสิ่งที่ว่าอาดัตแถวๆนั้นพื้นเพแถวๆนั้นได้ดำเนินไป คือคนแถวนั้นก็ล้อมรั้วกันอะไรก็ให้เราทำประมาณนั้น มินอาจุริน ทราบว่าอิดอมอนะอาจุร เช่นอิฐ คือลองได้ทำรั้วด้วยอิฐเอาฮะญัดหรือว่าก้อนหิน คนที่นั้นก็ล้อมรั้วกันเลยเลยอาดัด บางทีก็อาจจะใช้อิฐใช้ซีเมนต์ หรือว่าใช้ก้อนหินนะในการที่จะทำรั้วเอากอซาเบนหรือว่าไม้ กอซอบนี่คือไม้ประเภทมันไม้ไปนะไม้มีตา ใช่ไหม ไม้ที่ยังตา ไม้เป็นปลอง คือกอซอบ วัสตุริตไอดอนซักฟุบะดิฮะ วะนัสบุบาบิน และทุกวันกันก็เช่นเดียวกันจะต้อง ทำหลังคาส่วนหนึ่งของพื้นที่ที่เรานั้นก็ต้องมีหลังคา ไม่จำเป็นต้องตั้งวัดนะแต่ว่าต้องมีหลังคาในบางส่วน เพราะบ้านเรานี่ไม่บ้านนี่บางทีไม่ใช่ว่าต้องเป็นอาณาเขตบ้านต้องมีหลังคาหมดไม่ใช่เป็นนั้นบางทีเราต้องการปลูกผักปลูกอะไรกลางๆบ้าน มันก็มีต้องมี ที่เราเว้นไว้บ้างใช่ไหม โดยนี่ใช้คำว่าบะดีฮะต้องมีการมุงหลังคาบางส่วน วานัสบูบาเบนเลยก็ต้องติดตั้งประตู จะต้องมีการติดตั้งประตู ไหวขาออก ไหวกัน คนออกกันคนเข้าใช่ไหม บางทีอย่างกันระวังบางช่วงเวลาเราไม่อยากให้คนออกเช่นว่ามีเด็กมีไรนะอันตรายก็คือมีประตูไว้กัน นะและการในบางเวลาเราไม่อยากให้คนเข้าก็คือในช่วงเวลากลางคืน จะต้องมีประตูนั่นเป็นความจำเป็นในการสร้างบ้าน โดยที่จะมีการติดตั้งประตูด้วย ในกรณีต้องการทำเป็นที่อยู่อาศัยต่อไปนะครับว่าอินอาราดัลมุฮิอิฮยาอัลมาวาติ ซารีบะตะดาวาบิน ถ้าหากว่าผู้ที่ต้องการฟื้นฟูที่ดินรกร้างต้องการทำเป็นขอกสัตว์ ซารีบะ แปลว่าขอกสัตว์นะ ซารีบะดาวาบินนะขอกสัตว์ฟะยักฟี ตะฮวีดดูนะตะฮวีติสุกนะ ดังนั้นเพียงพอนะครับการล้อมที่ดินนั้นด้วยแต่ว่าน้อยว่าการล้อมที่อยู่อาศัย เราล้อมรั้วเหมือนกันแต่ว่าเป็นการล้อมรั้วแต่ว่าโดยว่าแล้วดูนะนี่ไม่ถึงโดยกว่าการล้อมรั้ว ที่เป็นที่อยู่อาศัย ยกตัวอย่างว่าอาจารย์บ้านเรานี่ล้อมรั้วก็ล้อมกันได้ ล้อมกับอิฐสมมตินะทำอิฐ ล้อมด้วยปูน แต่สัตว์นี้น่าว่าใช้ไม้ไผ่อย่างเดียวก็ได้แล้วสมมตินะ ใช้ไม้ไผ่ในการล้อมรั้วหรือว่าใช้ ใส่น้ำอะไรแบบนี้นะก็คือเพียงพอเร็วในการ ทำที่ไว้เลี้ยงสัตว์ ถ้าควายปากีนี้เอาก้อนไม้นี่ตั้งไว้ออกไม่ได้แล้ว ถ้ามันชันด่านนี้ได้ <laughs> ควายปากีตัวปะนั่น ตัวเป็นแก่พันลูกไป แต่ข้ามันขานี้ ซึ่งก็เอาก้อนไม้สูงประมาณสักกะนี้ออกไม่ได้เลย ควายปากีนะเอามาถึงก้อนไม้ถึงตั้งรบ เรียบร้อยเป็นกอกงัวเลยเป็นกอกควายได้เลย นั่นคือแล้วแต่พื้นที่นะบอกแล้วแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่อาดัต ของพื้นที่นั้นๆ ต่อไปนะครับวะลายุชตะรตุซักฟูนะไม่จำเป็นต้องมีหลังคาไม่ถือว่าเป็นเงื่อนไขนะครับในการทำหลังคา ถ้ามีดี นะแต่ไม่ก็ไม่ปลื้มบริษัทมันก็มีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่มีหลังคานะทุกแดดทุกฝนก็โดยปกติมันต้นว่าเรา <coughs> เอาต่อไปนะครับวะอินอาราดะอิฮยาอัลมาวาติมัซราตันถ้าหากว่า มุฮยีผู้คนที่ต้องการฟื้นฟูที่ดินต้องการฟื้นฟูที่ดินแต่ว่ารกร้างเป็นมัซราเป็นราย คำว่ารายนี่คือที่ปลูกสัตว์พืชที่ว่ามันล้มลุกนะพืชที่อายุไม่ยืน อันนี้มัซเราะนะ ปลูกพืชอายุที่มันไม่ยาวมันข้าวสาลีข้าวบาลีอันนี้อายุสั้นทั่วอะไรพวกนี้ ดังนั้นให้ท่านมันเปลือกครับถ้าต้องการทำราย ไฟยัจมาอุตุรับให้เขาร่วมดิน รอบพื้นที่ตรงนั้นนะรอบที่ก็ต้องการเอาให้รวมดิน วะยุซอวิลอัรฎอ บิกัสฮีมุสตะลิน ให้เขาทำให้ดินนั้นเสมอ ด้วยการอะไรครับด้วยการกัชฮีมุสตะลินมุสตะลินหมายถึงเตสูง ดินเตสูงนั่นก็คือเรา เรียกอะไรเรียกว่าขุดหรือว่าเกลี่ย ให้มันต่ำลง นะบิกัสฮีมุสตะลินฟีฮา นะ ให้ทำการ ขุดเทสูงในแผ่นดินนั้นให้ต่ำลงวะตัมมี มุนคอฟีเดน และตอมมีนี้ กับภาษาไทยไม่ตรงไปเลยตอมมีก็คือทม เอาดินที่ว่าจากที่สูงนั้นไปทมที่ต่ำ กัชีนั้นคือขุดเอาออก ไอ้ที่สูงนั้นที่อยู่ในพื้นแผ่นดินตรงนั้นว่าต้องมีคอนฟาดินแล้วก็ไปทมที่ต่ำ เข้าใจไหม วัตติบิมาเอ็นละฮา และจัดระบบน้ำให้กับมัน ตัรตีบคือจัดระบบน้ำให้กับมันบิชักกี ซากียะด้วยการเจาะ แหล่งน้ำนะโดยการขุดบ่อหรือว่าการเจาะบาดาล มิมเบเรนไม่ว่าจะเป็นบ่อ เอาฮัฟริกอนาเตนหรือทำการขุดรองน้ำ ก่อนหน้านี้คือรองน้ำมันจนประทานเล็กๆ ฟาอินกาฟาฮัลมาตรถ้าหากว่าผืนแผ่นดินตรงนั้นนั้นเพียงพอด้วยกับน้ำฝน ไม่จำเป็นต้องหาแหล่งน้ำอื่น ที่ดินตรงนั้นอุดมสมบูรณ์ฝนตกตามฤดูกาลน้ำดี น้ำจากธรรมชาติดี นะถ้าว่ามันเพียงพอกับผืนแผ่นดินนั้นโดยน้ำฝนอัลมุตาที่เป็นปกติลัมยะตัจลิตัรตีบิลมา อะลัสซอฮีฮิก็ไม่จำเป็นจะต้องจัดระบบน้ำไม่จำเป็นต้องจัดระบบน้ำตามทัศนะที่ซอฮีแต่ถ้าไม่เพียงพอก็จำเป็นต้องจัดระบบน้ำ พอเข้าใจนะ มุสลิมอยู่แต่เช่นพื้นที่ที่เป็นภูเขาแต่ว่าเป็น ดินอุดมสมบูรณ์ตะกี้นะเหมือนแถวๆยาลาแถวๆบันดังซาตาอะไรแบบนี้นะ ที่ดินโซนนั้นนะคือถือว่า น้ำมันดี แต่บางทีก็ไม่ต้องจัดระบบน้ำสักเท่าไรนะเพียงฝนก็คือถือว่าเพียงพอได้เพียงพอแล้ว แถวๆ อะไรเบตงนี่ก็บอกว่า ยางไม่ต้องใส่ปุ๋ยบนเด่นนั้นนะคือปุ๋ยธรรมชาติของมันนั้น ก็ถือว่าเพียงพอกับอากาศกับน้ำฝนอะไรคือ ปุ๋ยไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็ยังออกอยู่เป็นนั้น <coughs> คือนี่ประมาณนั้นคือถ้าว่า คือตรงนั้นก็คือไม่จำเป็นต้องจัดระบบน้ำก็ไม่ต้องไม่เรื่องจัดระบบน้ำก็ไม่ต้องก็ได้ เอาต่อไปนะครับว่าอินอาราดัลมุฮิยะอัลมาวาติบุสตานะ ถ้าหากว่าผู้ที่ฟื้นฟูที่ดินต้องการฟื้นฟูที่ดินรกร้างเป็นสวนนี่ตรงกันข้ามกับมัซเราะห์มัซเราะห์นี่ก็คือเป็นรายนี่ต้องการทำเป็นสวนคือต้นไม้ใหญ่ อีกคำหนึ่งคำว่าบุสตานความหมายเดียวกันคือฮะดีกอตัน ได้เหมือนกันฮะดีกอบุสตานะ บุสตานนั่นจริงๆคำว่าบุสตานนี้มันไม่ใช่ภาษาอาหรับนะ บุสตานนี้เป็นภาษาเปอร์เซีย แต่อาหรับเอามาใช้ ดังนั้นนะครับถ้าเขาต้องการทำเป็นสวนนี่ให้ทำเปลือกฟะจัมอุตรอมให้รวมดินก็คือให้กันเขตดินให้ชัดเจน วัตตะฮวีด และการทำการล้อมฮาวละอัรดิลบุสตานนะ รอบแผ่นดินที่เป็นสวนนั้น ทำการล้อมรั้วนะ ตะฮวีดไม่ถึงล้อมรั้ว รอบแผ่นดินที่เป็นสวนอินจรัตบิฮิอาดะตุนถ้าว่าตรงนั้นนั้น มีอาดัตในการล้อมรั้วก็คือให้ทำการล้อมรั้ว วายุชตะรตุมะอาซาลิกะ และทุกวางเงินไขพร้อมๆกับการเช่นนั้นก็คืออัลกอรซูต้องปลูกด้วย จะต้องมีการปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็แล้วแต่นะอัลมัซฮับ ตามมัซฮับ ที่มุตะมัดในมัซฮับเรานะคือต้องมีการปลูกในถ้าว่ารวมที่ดินเฉยๆแค่ล้อมที่ดินไว้เฉยๆด้วยกับรั้วนี่ก็คือฐานนั้นไม่พอนะต้องมีการเพาะปลูก นะในแผ่นดินดังกล่าวด้วย โอเคนี่ก็นะวะลัมอันนัลมาอัลมุคตัศบิชัคซินลายัญิบุบัซลุฮุ ลิมาชียติฆอยริฮิมุตละกัน วัลลอฮุอาลัม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์